สวัสดีครับ วันนี้ตอนนี้ก็ ผมก็มาถึงที่โคยะซานแล้วครับ จากตอนแรกที่ขึ้น cable car มาหิมะตกแรงมาก ตอนนี้ตกเบาลงแล้วครับ เป็นเม็ดเล็กๆ อาจจะมองไม่เห็นนะครับ ก็คือเรามาที่ ชื่ออะไรก็ไม่รู้นะ
โอคุโมอิมาเอะโอคุโบอิมาเอะ
ตอนนี้ก็เริ่มมี นักท่องเที่ยวเข้ามาแล้ว ทั้งคนญี่ปุ่น คนเกาหลีและคนจีนนะครับ
東京から、横浜から帰ってきとったんや。
ตอนแรกเนี่ยที่หิมะตกลงแรงเนี่ยพื้นเนี่ยจะขาวทั้งหมดเลยนะ แต่ตอนนี้เนื่องจากว่า อุณหภูมิปรับตัวสูงขึ้นก็เลยทำให้หิมะละลายนะครับ เป็นแบบนี้ ถ้าเกิดว่า ใครมาเที่ยวช่วงที่มีหิมะเนี่ยก็ควรจะเลือกรองเท้าที่กันน้ำได้และพื้นกันลื่นนะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะเข้าไปเที่ยวข้างในก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวรอคลิปต่อไป ขอบคุณมากครับ